ละครสั้นเรื่อง แม่ส่งฉันไปบ้านยาย จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โห ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ อยากได้ เดี๋ยวลองไปขอคุณแม่ก่อนดีกว่า คุณแม่คะ คุณแม่ เนี่ยแม่หนูอยากได้เนี่ย เห็นไหม ชุดสวยมากเลย นี่แม่ไม่ให้ อาทิตย์ที่แล้วแม่ก็เพิ่งซื้อชุดให้เลยนะ แม่ หนูอยากได้ ก็มันสวยอ่ะแม่ ได้ไหม นะนะนะหนูอยากได้ หนูอยากได้ ก็มันสวยจริงๆนะแม่ หนูอยากได้ หนูอยากได้ นะ โอ้โห มันเป็นชุดแบรนด์เนมเลยนะจ๊ะลูก มันแพงมากเลยอ่ะ หนูอยากได้ หนูอยากได้ แม่ขออะไรหนูยอมหมด งั้น แม่จะส่งลูกไปบ้านยาย ลูกต้องอยู่บ้านยายประมาณ ก่อนเปิดเทอม 3-4 วันก็ได้จ้ะ โหแม่ เอ๊ะ เอ๊ะ แม่จะซื้อชุดให้หนูเหรอคะ ใช่แล้วจ้า แม่จะให้หนูไปอยู่บ้านยาย โอเค หนูยอมก็ได้ ฮะ อยู่เป็นเดือนเลยเหรอ อาจจะเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนก็ได้จ้ะ ไม่เอาอ่ะแม่ แม่ก็รู้อยู่นี่บ้านยายมันน่าเบื่อ นี่ อยู่บ้านเราก็ได้นะ แต่แม่ไม่ซื้อชุดให้ ค่ะแม่ หนูไปบ้านยาย โอเคจ้า เดี๋ยวแม่เอาตังก่อนนี่ แม่ให้ตังค่าขนม500 โอ้โห แม่มันจะพอหรอ นี่จ้า1,000ค่ะแม่ แม่ค่ะแม่ ว่าอย่างไรจ๊ะ หนูไม่อยากไปบ้านยายแล้ว แต่มันก็อยากได้ชุดนี่ ไม่ได้จ้ะ ลูกตัดสินใจแล้วนะจ๊ะ ว่าจะไปบ้านยาย ไปก็ได้ค่ะแม่มันอาจจะไม่เลวร้ายก็ได้ แม่ ไหนมือถือหนูน่ะ อยู่ตรงนี้จ้ะ ค่ะคุณแม่ ลูกยืนยันแล้วนะจ๊ะว่าจะใช้มือถือน่ะ ทำไมหรอคะ บ้านยายไม่มีสัญญาณแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะจ๊ะลูก ฮะ บ้านยายไม่มีสัญญาณแล้วก็อินเทอร์เน็ต หรอคะคุณแม่ โอ้ no ไม่เอาแล้ว แม่ก็รู้อยู่นี่ว่าหนูขาดมือถือคอมพิวเตอร์ พวกอะไรแบบนี้ไม่ได้แม่ ถ้าหนูอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะได้หวังหนูเหงาตุยแน่ นี่จ้ะลูกใกล้ถึงบ้านยายและนี่ยังไงล่ะบ้านยายอยู่สุดซอยเลยนี่จ้ะลูก แม่แม่แม่คะ แม่ไปแล้วนี่ นี่มันบ้านยายนี่โอ้ my god นั่นไง คุณ ยายกับ คุณตา เดี๋ยวเข้าไปหาก่อนดีกว่า คุณยายคะคุณตา อ๋อไม่ได้เจอหลานรักนานเลย ก่อนหน่อยจ้าค่ะ โหโตเป็นสาวขนาดนี้และแม่ส่งมาบ้านยาย มามามาเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนแดดที่นี่มันร้อน หลานรักของตา โตเป็นสาวแล้วนี่ ค่ะ มามาเข้าไปอยู่บ้านยายก่อนมา ด้านนอกแดดมันร้อนร้อนเดี๋ยวผิวมันจะเสียหมด ค่ะคุณยาย นี่จ้ะ ถือของหนักใช่ไหมเดี๋ยวยายจะพาเข้าไปในห้อง อยากไปสำรวจที่ไหนสำรวจได้เลยนี่จ้ะ ห้องของหลานนอนอยู่ในนี้นะจ๊ะ ค่ะ แต่ว่าคุณยายคะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงนู้นจ้ะ อันนี้ก็ห้องครัว อันนี้ก็ประตูที่สวนหลังบ้านตรงนี้ก็เอาเก็บไว้ตากผ้าจ้ะ ตรงนี้ก็ มุมนั่งจิบชาจ้ะหลาน ค่ะ โอ้โห คุณยายคะ ห้องน้ำล่ะคะ ห้องน้ำนะอยู่ตรงนี้จ้ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนู่นจ้ะ ห้องน้ำ นี่จ้าห้องน้ำ ค่ะคุณยาย คุณยายคะว่ายังไงล่ะจ๊ะอ่ะเข้าเอากระเป๋าไปเก็บก่อน มันหนัก ถือมากไม่ได้จ้ะ ค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าไปเก็บ มาจ้ะตา เดี๋ยวมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ลาลาลา โอ้ my god ห้องก็ใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โห มีทั้งที่นอน ตู้เสื้อผ้า เสร็จแล้วก็ตู้เก็บของใช่ไหม เสร็จแล้วก็ โอ้โห โต๊ะเครื่องแป้ง สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห ที่บ้านเรามีอยู่นะ แต่มันไม่ได้สวยขนาดนี้ มีของอะไรหรือเปล่านะแท้แดนไม่มี ที่นอนนิ่มมากเลยอ่ะ ในห้องนี้ก็มีแอร์ด้วย โอ้โห โดดไปโดดมาดึงๆเลย แต่ว่า เดี๋ยวเอามือถือไปเล่นก่อนดีกว่า สัญญาณไม่มี อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี โอ้ my god ลืมคำที่แม่เพิ่งบอกไปเลย โห เน็ตก็ไม่มี ฮัลโหล เน็ต อยู่ทางไหน คุณยายคะ ไม่มีเน็ตเลยทำยังไงดีคะ ที่นี่เขาก็ไม่ได้ใช้เน็ตอยู่แล้วจ้ะ อ๋อ ถ้าเราดูทีวีล่ะคะคุณยาย อ๋อ ที่เนี่ยเขาก็ดูเป็นธรรมดา แค่แต่ว่าทีวีบ้านยายนะมันเสีย ฮะ ทีวีก็เสีย ทำยังไงดี แล้วคุณยายกับคุณตาไม่เบื่อหรอคะ อ้อ คุณยายกับคุณตาก็นั่งฟังวิทยุ วิทยุ โอ้ย นี่มันสมัยไหนแล้วนี่ เดี๋ยวออกไปดูก่อนดีกว่า ไม่มีเพื่อนบ้านเลย โอ้โห มีแค่บ้านเราละมั้งเนี่ย ไม่อย่างนั้นเพื่อนบ้านเขาก็อยู่แต่ในบ้าน ไม่อยากอยู่แล้วว่า มันไม่มีอะไรเลยแถมน่าเบื่อด้วย ชุดก็อยากได้แต่ไม่อยากอยู่ คุณแม่คะหนูไม่อยากอยู่แล้ว นี่ ลูกอยู่บ้านยายไปก่อน แม่ไม่ว่าง ตืดตืดโห แม่ก็วางสาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคุณยายคุณตาคะ ว่ายังไงเหรอจ้า มีอาหารไหมคะ มีจ้าเปิดดูในตู้เย็น โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ในตู้เย็น มีอาหารเต็มเลยอะไม่เหมือนบ้านเราเลย ไม่เป็นไร แต่ว่า สีชุดฉันเนี่ยกับโต๊ะกินข้าวทำไมมันคล้ายคลึงกันเลยล่ะเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันล่องหนเลยเมื่อกี้เหลือแต่หัวกับแขน อร่อยมากเลยฝีมือข้าวของคุณยาย มาแล้วค่ะกินข้าวเสร็จแล้วอร่อยมากเลย คุณยายกับคุณตาคะหนูขออนุญาตไปสำรวจบ้านได้ไหม ได้เลยจ้าหลานรัก ค่ะ แต่ว่าห้องนี้ห้องใครนะ เดี๋ยวลองไปถามคุณยายดูดีกว่าอันนี้ก็ห้องเราที่คุณยายให้มานอน เตียงก็นิ่มๆแอร์เย็นสบายมากเลยบ้านคุณยายดีนะถ้าแอร์ร้อนนะเราอยู่ไม่ได้แน่ ดึงดึง แต่ว่าห้องอันนั้นที่อยู่ข้างๆเราเป็นห้องของใครกันนี่ หรือว่าเป็นห้องของคุณแม่เพราะว่าแต่ก่อนคุณแม่ก็อยู่บ้านยาย เดี๋ยวค่อยถามคุณยายกับคุณตาดีกว่า โอเค คุณยายคุณตาคะ ว่ายังไงเหรอจ๊ะ ว่ายังไงเหรอ ห้องที่อยู่ข้างๆหนู ห้องตรงใกล้ห้องน้ำเป็นห้องของใครกันหรอคะ อ๋อเป็นห้องของแม่ ของหลานยังไงล่ะ แม่หนูเหรอคะใช่แล้วจ้ะ โอ้โห เป็นห้องของแม่หนู ใช่แล้วจ้ะ โอ้โหอยู่บ้านยายมันก็ไม่ได้น่าเบื่อนะแต่แค่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าไม่เบื่อ อาจตอนไหนสักตอนฉันอาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อชุดเราทำได้ อยู่บ้านยายน่าจะมีเรื่องราวสนุกสนุกนะ เครดิตบ้านหลังนี้เราเอามาจากช่อง Lovely Sakura นะคะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย